ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมกันมากในโลกออนไลน์ตอนนี้สำหรับ Facebook รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าวรยุทธประสบสินได้โพสต์คลิปขณะที่ตนนั้นกำลังขานเรียกชื่อนักเรียน พร้อมระบุข้อความว่าเช็คชื่อนักเรียนตามอาชีพในฝันของเด็กๆค่ะ หลังจากที่ได้มีการเผยคลิปวิดีโอดังกล่าวไปแล้ว ก็มียอดวิวมากถึงกว่าล้านวิวเลยทีเดียว จนได้กลายเป็นกระแสดังในโลกออนไลน์ที่มีผู้คนต่างพูดถึงกันอยู่ในขณะนี้ ว่าเป็นเรื่องของการสร้างสีสันให้กับเด็กๆในห้องเรียน โดยล่าสุดได้มีผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสัมภาษณ์ทราบว่าครูชื่อนายวรายุทธประสบสินอายุ 26 ปี เป็นครูโรงเรียนวัดบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆกันอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นคุณครูยุคใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ทำให้เด็กๆได้สนุกกับการเรียนมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยค่ะ